สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics 2 ทุกคนครับมาดูแหล่งกำเนิดของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับหลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาพอสมควร นะครับ เราเรียนเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามา องค์ความรู้ที่จำเป็นและสำคัญที่เราว่ากันไปแล้วก็คือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ เดินทาง ไปตามทิศของ Poynting vector ใช่ไหมครับสมมุติว่าอาจารย์วาดรูป สนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าแกว่งขึ้นลง มาทางนี้นะครับ เคลื่อนที่มาทางนี้ นะครับมาทางแกน x ก็แล้วกันมาทางแกน x นะครับ ในขณะเดียวกันนั้นสนามไฟฟ้าก็จะถูก generate ขึ้น ในทิศที่ตั้งฉาก ในทิศตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก ใช่ไหมครับไปลักษณะแบบนี้ ทิศทางของสนามแม่เหล็กก็จะแกว่ง สลับไปซ้ายขวาอย่างที่เห็นในลูกศรนี้ที่วาดนี่นะครับ นี่ ตั้งฉากกับสนามไฟฟ้า ซึ่งสนามไฟฟ้าก็จะสลับขึ้นลง ตามรูปนี้ เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับทิศทางทั้งสองนี้แล้วก็แสดงถึงปริมาณพลังงานต่อตารางเมตรที่มันพุ่งผ่าน แล้วก็ ในหนึ่งวินาทีนะครับเราเรียกว่า Poynting vector ตัว Poynting vector ก็จะมีทิศไปทางนี้ S ทางนี้ นะครับ E นี้ E B ไปทางนี้ B อันนี้คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรารู้จักกัน ทำไมเราวาดออกมาได้แบบนี้เพราะว่า ประมาณ หนึ่ง แปดหกห้าเนี่ย Maxwell Professor Maxwell ได้ตีพิมพ์ผลงานออกมาเป็นหนังสือนะครับที่อธิบายละเอียดเลยระหว่างไฟฟ้ากับแม่เหล็ก โดยเราก็เรียนไปแล้วเรื่อง Maxwell equation นะครับ ในสมการที่สามของ Maxwell equation เนี่ยแสดงเรื่องนี้ได้ชัดเจนนะครับ อาจารย์เขียนในรูปของอนุพันธ์นะครับ คือ E เท่ากับลบ dB by dt ทำไมบอกว่าชัดเจนก็ชัดเจนตรงที่ว่าถ้าเกิด E เปลี่ยนแปลง สนามแม่เหล็กก็เปลี่ยนด้วยก็เกิดสนามแม่เหล็กด้วย B เปลี่ยน E ก็เปลี่ยนด้วยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เมื่อ E สั่นขึ้น มันก็จะสร้างสนามแม่เหล็ก ขึ้นมา ทำไมมันตั้งฉากก็นี่ไง E cross กับ E เป็น B แสดงว่า E กับ B ตั้งฉากกัน นะครับเมื่อ E กับ B ตั้งฉากกันแล้วก็ตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ด้วยซึ่งเรานิยามด้วย S ใช่ไหมครับ เท่ากับหนึ่งส่วน mu E cross กับ B อันนี้คือ นิยามของ Poynting vector ที่เราอธิบายไป นะครับนอกจากนี้คลิปที่ผ่านมาอาจารย์ยังพาพวกเราดูว่าพลังงานที่กักเก็บไว้ในตัวมันเนี่ย ยู อี ต่อปริมาตรนะครับความหนาแน่นของพลังงานต่อปริมาตรเนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอปซิลอนศูนย์ E ยกกำลังสอง นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ พลังงานที่สั่งสมไว้ในสะสมในสนามแม่เหล็กเป๊ะเลยนะครับหนึ่งส่วนสอง เอปซิลอน E กำลังสอง นั่นเองนะครับ คำถามคือแล้วไอ้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับ คำตอบที่อธิบายได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับใน หลายๆคลิปที่เขาอธิบายกันก็คือ อ่า นิสิตลองพิจารณาประจุสักอันหนึ่งเป็นประจุบวกนะครับ สนาม ไฟฟ้าเราก็อธิบายด้วยเส้นแรงไฟฟ้าใช่ไหมสนาม E นะครับ จะมี ลักษณะสมดุลแบบนี้แหละ อยู่ใกล้ๆประจุก็จะมีความหนาแน่นสูงใช่ไหม แต่ว่าการกระจายตัวก็จะเป็นอย่างสมดุลแบบนี้นะครับนี่คือกรณีที่กระจุ เนี่ยอยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับแต่ถ้าประจุมันถูกสั่น ขยับไปมานะครับ ปุ๊บขยับมาตรงนี้ด้วยความเร็วสูงมาก สนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนมันจะเป็นแบบนี้ครับ ไอ้ตรงนี้มันจะสลับมาจนตรงนี้เปลี่ยนไม่ทันเพราะมันเร็วใช่ไหมฮะ เนี่ย เนี่ยมาอย่างนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะอยู่เนี่ยสลับมานี่ เพราะมันเร็วมากไงตรงกลางนี่ นะครับ ไอ้นี้ก็เหมือนกันครับสลับมานี่ ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ยแนวตรงเลยไม่ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ นี่ จะเห็นว่าทิศทางของสนามไฟฟ้า เปลี่ยนไปเห็นไหมครับมีการเปลี่ยนแปลงสนามไฟฟ้า นิสิตลองจินตนาการดูว่าถ้ามันแกว่งอย่างรวดเร็วครับ สับไปสับมาอย่างรวดเร็วเลยสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไร ครับมันก็จะเจเนเรตสนามไฟฟ้าออกมาลักษณะแบบนี้ ถ้ามันสั่นขึ้นลงนะครับ สั่นขึ้นลงด้วยความรวดเร็ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะเจเนเรตสนามไฟฟ้าออกมา เพราะว่าการสั่นก็จะเป็นลักษณะรูปสายใช่ไหมครับ แล้วก็ตามกฎ ตามสมการของแม็กซ์เวลล์ก็บอกว่าเมื่อไหร่ที่สนามไฟฟ้ามันมันสั่น มันเปลี่ยนมันก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กก็จึงเกิดขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าไงครับ ขยับออกมาในทิศที่ สนามไฟฟ้าก็จะสั่นปุ๊บก็จะเกิดสนามแม่เหล็กใช่ไหมสั่นในทิศตั้งฉากขยับไปแบบนี้ ออกไป พุ่งออกไปตามทิศนี้นะครับซึ่งทิศนี้ก็เราก็แทนด้วยเวกเตอร์ Poynting vector นั่นเอง เข้าใจว่านิสิตคงจะรู้และอธิบายได้คร่าวๆนะครับว่า สนามแม่เหล็ก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี่เกิดจากอะไรคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือเกิดจากการสั่นของประตูประจุนั่นแหละนะครับ นี่คือทฤษฎีครับทำนายไว้โดย Maxwell Professor Maxwell นะครับ แต่กว่าจะรอถึงการพิสูจน์ปฏิบัติได้ก็ต้องรอถึงปี หนึ่งแปด หนึ่งแปดแปดเจ็ด ครับ อีก ยี่สิบสอง ปีต่อมานะนะครับ Professor Heinrich Hertz นะครับ Hertz ที่เป็นหน่วยของเนี่ย H E R T Z ที่เป็นหน่วยของความถี่นั่นแหละครับ Professor Hertz คนนี้ท่านได้ทำการทดลองลักษณะแบบนี้ครับ ท่านเอาแบตเตอรี่มา คือเอาแหล่งกำเนิดไฟฟ้ามานะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับโลหะรูปวงกลม ทำแบบนี้ วิธีการต่อก็ต่อเข้าเป็นขดลวดนะต่อเข้าเป็นขดลวด ขดลวดอันนี้เรียกว่าขดลวดปฐมภูมินะครับ แล้วก็ต่อออกไปขดลวดทุติยภูมินะ ขดลวดทุติยภูมินี่ก็จะมีจำนวนขดมากกว่านะครับ เราเรียนเรื่องหม้อแปลงมาเราก็จะรู้เลยว่าถ้าจำนวนขดมากกว่า มันก็จะเกิดสนามแม่เหล็กได้มากกว่าใช่ไหม ความจริงก็ไม่ใช่เพราะสนามแม่เหล็กนี้เกิดขึ้นในเส้นนี้ แต่ว่าเมื่อสนามแม่เหล็กเกิดเท่ากันเนี่ย ความต่างศักย์ใช่ไหมครับ ความต่างศักย์ก็จะเกิดมากกว่า เพราะแรงดันไฟฟ้าก็จะสูงกว่า แล้วท่านก็ต่อไอ้เส้นไฟฟ้าเนี่ยที่มีแรงดันไฟฟ้าสูงเนี่ย ต่อเข้ากับเพลทโลหะนะครับ ซึ่งต่อเป็นรอยต่อมานี้ ทันทีที่สับสวิตช์ปั๊บเนี่ยนะครับ เนี่ยสวิตช์ S เนี่ยนะครับ สับปุ๊บท่านพบว่ามันมีประกายไฟ ติดตรงนี้นะ ประกายไฟติด อันนี้ยังไม่แปลกเท่าไหร่เนาะ แต่ไอตัวที่แปลกแล้วก็เป็นประสบผลสำเร็จมากก็คือท่านเอาขดลวดวงกลมอีกอันหนึ่งครับ มาวางไว้ห่างกันนะครับ ทันทีที่อันนี้สับสวิตช์อันนี้เกิดประกาย อันนี้เกิดประกายด้วยครับ นี่เป็นครั้งแรกในโลกครับ ที่พิสูจน์ได้ว่า เราสามารถผลิตคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็ส่งผ่านจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งโดยต้องไม่มีสายอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ในความรู้ปัจจุบันเนี่ยเรารู้จากควอนตัมฟิสิกส์แล้วเราก็รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันก็เกิดการแตกตัวของอากาศใช่ไหมเพราะอะไรเพราะมีความต่างศักย์มากพอนะครับ ถ้าแผ่นนี้ยิ่งใหญ่ ไอ้ spark นี่ก็ยิ่งแรงตามที่ professor Hertz พบเนี่ยก็เพราะว่าศักย์มันแรง พอศักย์แรงปุ๊บมันก็เกิดการ ionization ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ส่ง เพราะว่าคลื่นอิเล็กตรอนนี่ก็สั่นอย่างนี้ก็ส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไป อันนี้ก็รับนะครับ พอมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าส่งมาปุ๊บอันนี้ก็เนื่องจากอันนี้ติดกันใกล้ๆกันมากๆก็เกิดการสั่นก็เกิดการวิ่งนะครับ นี่คือการทดลองของเฮิร์ตยี่สิบสอง ปีต่อมาจากการทำนายนะครับ แสดงว่าเราสามารถส่งพลังงานจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องมีสายนะครับ ต่อไปใครจะรู้อาจจะมีไฟฟ้าไร้สายก็ได้นะครับกำลังแรงพอที่จะส่งผ่านไปในอากาศได้นะครับ มีเครื่องรับสัญญาณที่ดีพออย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ยังไม่จบคลิปนะครับนิสิตครับ ยังมีปริมาณที่สำคัญที่เราควรจะรู้นะครับ ย้อนกลับไปที่ S ของเรานะครับ S ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรนะ S เท่ากับหนึ่งส่วนมิวศูนย์ E cross กับ B ถึงตอนนี้เรารู้แล้วละครับว่า E คือคลื่น เพราะฉะนั้นอาจารย์เขียน E เท่ากับ E max ได้นะ E max sin kx ลบ omega t เพราะนี่เป็นฟังก์ชันคลื่นทั่วไป ในรูปทั่วไป เช่นเดียวกัน ถ้าอาจารย์เขียน B ในรูป B max B max ก็คือ B amplitude ของ B ไงใช่ไหมเฟสต้องเท่ากัน sin x ลบ omega t เพราะเราวาดรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปแล้วว่า B กับ E มันเฟสเท่ากันเป๊ะเลย มัน generate ซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าเราเอาสองตัวนี้แทนใส่เข้าไปในนี้เราจะได้อะไร คิดในใจเลยนะ โพเราก็จะได้ E max B max sin ยกกำลังสอง kx ลบ omega t นั่นเองครับนิสิตครับ ถ้าอาจารย์พอดกราฟ กราฟ จะเห็นว่ากราฟไซน์เป็นอย่างนี้ใช่ไหมกราฟไซน์กราฟไซน์กราฟไซน์คือ E กับ B ไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็น S S เป็นยังไงครับ ถ้าเป็น S ยกกำลังสองไซน์ยกกำลังสองก็จะเป็นอย่างนี้วืบลงขึ้นวืบลงขึ้นวืบเห็นไหมลงวืบอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือกราฟไซน์กำลังสองนะครับ เทอมไซน์กำลังสองเนี่ย ถ้าเราหาค่าเฉลี่ยของมัน โดยเราจะแทนสัญลักษณ์ S อย่างนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ หรือมักนิยมทำแบบนี้ก็มีนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสองสิ เพราะอะไร นี่ไงค่าครึ่งหนึ่งของมันหนึ่งส่วนสองของอะไรของค่า max ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ e max กับ b max นั่นเองนะครับ เนี่ยค่านี้หารสองนั่นเองนะครับ เนี่ยส่วนมิวอันนี้ก็ค่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้หนึ่งส่วนสองมิวศูนย์ E max B max โอเคไหมครับ อันนี้คือ Poynting vector เฉลี่ย ที่เราได้ แล้วประกอบกับความรู้ที่เรามีว่า E เท่ากับอะไร B C นั่นหมายถึง E max ก็เท่ากับ B max C ด้วย ถูกไหมครับ เพราะว่าไซน์เหมือนกันนะตัดไซน์กันออก โอเคไหมครับ เราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง มิวศูนย์ มิวศูนย์ C E max ยกกำลังสองนะหรือเท่ากับหนึ่งส่วนสอง C ส่วนมิวศูนย์ B max ยกกำลังสองแบบไหนก็ได้ครับ อันนี้คือค่าที่เราควรจะรู้นะครับ เอามาย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่ง เรารู้ว่า Poynting vector เนี่ยคือพลังงานที่มันพุ่งผ่านพื้นที่ต่อวินาทีใช่ไหม เราก็เลยเรียนมาถึงจุดที่เรารู้ว่าพลังงานที่มันสะสมในรูปสนามไฟฟ้าเนี่ยคือหนึ่งส่วนสอง epsilon E ยกกำลังสองใช่ไหมครับ นี่ใช่ไหม อ่าอันนี้เพราะถ้าเราลองแทนค่าตัวนี้เข้าไปไหม หนึ่งส่วนสอง epsilon E ก็เป็น E max อันนี้ความจริง ยู บี ก็เท่ากันนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ยกกำลังสอง ไซน์ยกกำลังสอง เค เอ็กซ์ ลบโอเมก้า t ค่านี้ถ้าเรามองว่าเป็นค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของ ยู อี ก็จะเท่ากับ อะไร ก็ค่าหารสองของตัวนี้ก็คือหนึ่งส่วนสี่ epsilon E max ยกกำลังสอง แต่ถ้าเรามองถึง ยู ที ล่ะครับ พลังงานรวมของมันเลย ก็ ยู อี บวก ยู บี ใช่ไหม ซึ่ง ยู อี กับ ยู บี เนี่ยก็มีค่าเท่ากัน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่าที่อาจารย์ได้ ค่าเฉลี่ยของตัวนี้ก็คือ อันนี้ยังไม่เฉลี่ยก็จะเป็น อ่า ไม่หนึ่งส่วนสองนะ บวกกัน ก็เป็น epsilon E ยกกำลังสองนั่นเอง ถ้าเฉลี่ย ได้ตัวนี้ออกมาก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง epsilon E max ยกกำลังสอง อันนี้ความหนาแน่นของพลังงานเฉลี่ยที่กักเก็บไว้ในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อาจารย์วงไว้นี่นะครับ ส่วนในตัวนี้ก็คือค่า Poynting vector เฉลี่ย อัตรา การส่งผ่านพลังงานเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยที่เราเขียนไว้เนี่ยนะครับ หมดหรือยังตัวที่น่าสนใจยังทำไปอีกเล็กน้อยนะครับ ตัวที่น่าสนใจก็คือนิสิตลองจินตนาการตามมานะครับ <coughs> ลองดูหน่วยของ S หน่วยของ S คืออะไรครับอาจารย์นี่สัญลักษณ์หน่วยนะหน่วยก็เป็นจูลใช่ไหม จูล หารด้วย ตารางเมตร ใช่ไหมหารด้วยวินาทีอันนี้จูลต่อตารางเมตรต่อวินาที นะครับอันนี้คือหน่วยของ Poynting vector นะครับ จูลต่อวินาทีคืออะไร นิสิตจำได้ไหม W P เนี่ย power เนี่ยนิยามเป็น W ส่วน T หน่วยเป็นวัตต์ใช่ไหมครับหน่วยเป็นวัตต์ อันนี้ก็คือหน่วยเป็นวัตต์ ใช่ไหมจูลต่อวินาที จูลต่อวินาทีหน่วยเป็นวัตต์ แสดงว่านี่คือ power ใช่ไหมครับนี่คือ power power หารตารางเมตรคืออะไรคือ area area แสดงว่า Poynting vector เนี่ยก็คือ power หารด้วย area โอเคไหม power หารด้วย area อันนี้ก็เป็นอีกความรู้หนึ่ง นะครับ ที่เราอาจจะ เป็นความรู้เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดโจทย์บอกว่ามี area มีพื้นที่เท่านี้ มีกำลังเท่านี้ แล้ว Poynting vector จะเป็นเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีอะไรน่าสนใจอีกไหม เดี๋ยวไปดูในตัวอย่างก็แล้วกันนะครับนิสิตเราอาจารย์มาถึงตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ